ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ เออเอ็มไปปะจะไปตอนมันเคยซอยแท้แหละทอยยี่มันเคย พามาได้เลย พาเพื่อนๆมาขนมันไปแล้วนะครับผมถอนแล้วก็ขนนะครับมากับเต็มที่นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะ นี่นะครับผมสภาพนะครับ
สตาร์ททำไมเลยนะ
เนี่ยนะครับก็ ประมาณนี้ดินถมใหม่นะครับผมรถใหญ่เข้าไม่ได้นะครับผม ต้องแบกออกอย่างเดียวนะครับ ไป
เอ้ยเอา
อืม
เอาแตกเอา
เอาเอาเฮียเอาเอา
เอา
อือ อือ โอ้ต้องใช้ความรุนแรงหน่อยนะคันนี้นี่ อืม ชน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 
เอ้ยไป เข้าเลยยางรถ
โอ้ย ต้องลำนะครับต้องลำนะครับ แตนก็เยอะนะผมต้องระวังนะครับผมนู่นเลยนะ ทางเขานะครับ อยู่ใกล้รถไม่ได้นะ เสียงรถนี่ ต้องอยู่ไกลๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวลุงฟิวจะเอารถเข้ามานะผมไม่รู้ว่าจะเข้ามาได้หรือเปล่าฮะ ไม่รู้เขาจะเข้าได้หรือเปล่านะครับผมข้างๆในมีแต่น้ำเซาะทั้งนั้นนะ
บ้านบ้าน
โอ้ ไปแล้ว <laughs> โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวนะครับรถใหญ่นี่
ได้ใจคนฟังคนนี้เลยเนอะ
เมื่อกี้นี้ลากออกมานะครับรถใหญ่ คือแค่ลากออกมาเข็นออกมานะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะ มันนำทางนะผม
อ่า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 
มาครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ
อ่าฮะเจ้าครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ไป
ไปไปไป
มาแล้ว มาแล้วตะลุง ไม่มีคนมาช่วยนะครับ แต่แต่
Chào, chào. อะไรนะ
ดูดูดู นู่น
Hả? แต่แต่จนบางเรื่องไปที่ก่อน เอ็มน็อต
เอามามามา
เอาจะได้เลยเอาพูดแอ เอาไม่เอามันแอมันเป็นข้าวมันเอาเหรอ ละที่แอมรอจีเบเลยเจ้า มันใจเป็นมุดจีบ้าน อ๋อ เอออาบ้าอะไรเราอะไรแต่มึง
เอา
เอา
เออ <laughs> ไปตะลงไปได้หรือเปล่า ไปได้หรือเปล่า เอาละ เออ <laughs>
น้อยเอ้ย
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วไปแล้วเฮ้ยไปแล้วเว้ย เออไปแล้วเว้ย เออ เฮ้ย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  เออไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย เออกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วความนะความนะ เออเออ เออ เออ เออทีนี้แหละดู อ๋อจบเลยนะครับตะลุงนี่คนบอกไม่ฟังนะครับตะลุงจบเลยตะลุง <laughs> โอ้ใหญ่ นู่นนะครับ ฝั่งข้างบนมันจะแข็งหน่อยนะครับแต่ว่าช่วงข้างล่างนะครับมันจะเป็นน้ำนะครับข้างบนนี่แห้งๆอยู่ เอาเลยตะลง ถอยริบอยู่ตู้ตะลง ถอยริบไอ้ปลายอยู่ตู้ ถ้าหัวมันขึ้นได้อยู่บนบนทางก็อันนี้อยู่ ให้สุดเลย มันไม่เรียบวะ นั่นแหละครับรถจะดึงตลอดนะเหรอ นั่นแหละครับรถจะดึงตลอดเนอะ เฮ้ยจะดึงตลอดเนอะวะ จะดึงดันตลอดเนอะ
ดันเลยรถผม
ดันเลย รับรถดันเลย ดันตลอด
ยายดำแรงให้ระเบิดลงมาให้รอย
เดี๋ยวให้รถใหญ่มาดันก้นให้นะครับ โอ้ลุงฟิวนี่ เดี๋ยวให้รถใหญ่มาดันให้นะครับผม อ๋อรถใหญ่ดันให้นะ โอ้ง่ายจัง โอ้โอ้โอ้เลี้ยวไม่ไป เออพอยพอยพอย เออ โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> ไป โอ้ได้แบกนะครับฝนตกเมื่อกี้นี่แหละ จริงๆมันก็ข้างบนมันก็เริ่มแห้งแล้วนะครับแต่ว่าฝนตกมาเมื่อกี้แหละนะไปนะผมเดี๋ยวแบกเอานะ วันหลังเดี๋ยวพรุ่งนี้เอายางบังมาใส่ฝนดีกว่านะครับผม สำหรับคนที่ถามหายางบังก็พรุ่งนี้รอชมนะครับผมไปแล้ว